ครับต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของการรำนะครับทั้งสิบสองไม้รำด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเรามาฝึกแล้วก็ปฏิบัติในท่าของไม้รำที่หนึ่งนะครับ ไม้รำที่หนึ่งเรียกว่าลอยชายนะครับ ก็จะเป็นลักษณะการเดินสลับฟันปลานะครับ เราจัดท่าคุมรำก่อนนะครับ เท้าขวาเป็นเท้านำนะครับส่วนเท้าซ้ายเป็นเท้าตามเปิดส้นเท้านิดหน่อยนะฮะ จับจีบนะครับ ทีนี้แขนขวานะครับแขนท่อนบนและแขนท่อนล่างทำเป็นมุมฉากโกงกระบี่หันออกด้านนอกครับปลายกระบี่ชี้ไปด้านหลังขนานกันกับพื้นลักษณะนี้นะครับ ต่อไปนะครับเตะเท้าซ้าย ไปทางด้านขวานะครับเฉียงสี่สิบห้าองศานะ วางเท้าซ้ายลงนะครับ ยุบ ชิด ยกนะครับ ต่อไปรำหน้านะครับเวลาที่เรารำให้มองปลายนิ้วนะครับรำ เป็นรำหน้านะครับ วาดกระบี่พร้อมกับหมุนตัวไปทางด้านซ้ายนะครับหนึ่งมุมฉากนะครับ หรือเก้าสิบองศาพร้อมกับวาดกระบี่เข้าด้านข้าง ทางซ้ายของตัวเองครับต่อไปเตะเท้าขวาขึ้น ครับวางเท้าขวาลง ยุบชิด ยกนะครับ แล้วต่อไปนะครับลำข้างนะครับ พร้อมกับวาดกระบี่ออกนะครับหมุนตัวมา ตรงกลางครับ แล้วจะท่าคุมรำนะครับ ท่านี้ครับจบท่าลอยชาย